สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนเมมเครื่องAvatar PD708 นะครับ ก็ที่มีปัญหาเครื่องรวน เครื่องกระตุก เครื่องตีแล้วก็ค้างเงี้ยครับตีเบิ้ลเอาเวลาไปแบบเล่นร้านเนี้ยครับ มันก็จะมีอาการเบิ้ล ก็ได้แก้ปัญหาครับวิธีแก้ปัญหาคือการเปลี่ยน memory ครับ ก็วิธีการเปลี่ยนครับก็ต้องมีไขควงครับ แล้วก็ตัวอ่านเมม แล้วก็เป็นโปรแกรม Win32 Drive Imager นะครับ ก็ครับอย่างแรกก็คือถอดเครื่องกันเลย มีน็อตอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ตัวนะครับ ประมาณนี้แล้วก็มีตรงบนแผงเครื่องนี้ 4 ตัวครับ 1 2 3 4 ก็แกะทุกตัวเลยครับ ก็เดี๋ยวผมแกะก่อน ตัว แล้วก็ข้างบนครับ 4 ตัว โต๊ะผมเล็กนิดนึง โอเค ตรงนี้4 ตัว ตรง <coughs> ใกล้กับรูแจ็คครับ 4 ตัว พยายามแยกน็อตไว้เผื่อมันเบอร์ไม่เท่ากัน โอเค อันนี้ก็ต้องถอดลืมถอดอันนี้ด้วยครับ ตัวหมุนตัว knob ทั้งหลาย knob ทั้งเครื่องเลยครับ ถอดให้หมด จุบ ต้องถอดไหมดูก่อนลืมเหมือนกันว่าต้องถอดไหม โอเคประมาณนี้แล้วก็เอาน็อตออกครับ ต้องแกะฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่มีรูแจ็คพวกนี้ครับ แต่ต้องลองใส่แพรดีนะครับ ใส่แพรอาจจะขาดได้เพราะใส่แพรอยู่โซนนี้ แกะแล้วก็ดึงกระชากแล้วก็งัดขึ้นมานิดนึง แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้ โอเค ประมาณนี้ครับ ต้องระวังใส่แพรดีๆ โอเค ผมก็ ถอดมาประมาณนี้ครับ แล้วก็เมมจะอยู่โซนนี้ครับ เมมที่เราจะเปลี่ยน ปัญหาคือตรงนี้นี่ครับ นี่เมมอยู่นี่ครับ ผมแกะไปแล้ว อันนี้เป็นเมม ของเครื่องครับ เป็นแบรนด์จีนครับ ปัญหามันคืออยู่ที่แบรนด์จีนครับ พอมันโหลดน้อย V10 ใช่ไหมครับ มันก็ ทำให้เครื่องค้างครับ แบตเมมนี่ผมตีเลยผมว่าหลักสิบ เมมหลักสิบ <laughs> เครื่องหลักหมื่นแต่เมมหลักสิบถ้าเกิดเมมดีกว่านี้ผมว่าไม่น่ามีเครื่องค้างนะ ก็ปัญหาอยู่ที่นี่ครับ แล้วก็เปลี่ยนเมม อันนี้ผมถอดไปแล้ว อันนี้คือผมถอด คือผมทำไปแล้วนะ ตรงนี้ครับผมเป็นเมม ที่ผมใส่ใหม่ๆนะ ตอนแรกมันจะ มีเหมือนอย่างเงี้ยครับ มันเป็นเหมือนกาวกระแทกอะครับ แต่มันเหนียวๆหน่อย ก็ต้องใช้ความพยายามแกะนิดนึง หรือไม่ก็เอาบัตรกีหัวร้อนๆมาจี้เลยครับ จี้ตรงกาวร้อนๆแล้วก็ ดันเข้าไป กดไปถึงดันเมมขึ้นตึ๊บ ดันเมมมันเพื่อถอดออกมา ประมาณนี้ นี่เป็นเมมตัวที่ผมใส่ใหม่ แกะยากนิดนึง เป็นเมมที่ผมใส่ใหม่เป็นตัวนี้ครับ SanDisk 32ครับ แล้วก็พยายาม ผมไม่กล้าใช้ตัวที่มันดีกว่านี้ไง เพราะว่าอันนี้มันเป็น ตัวนี้มันจะเป็น V10 ใช่ไหมครับ ผมเลย เอาขึ้นมาสักสองว่าไม่ต้องแรงมากก็คือ V30 ครับ แล้วก็ A1 ใช่ มันใกล้ๆกันมันความแรงใกล้กัน แต่ว่ามันนี้ดีกว่าแน่นอนครับ เพราะมันเป็นตัว High Endurance ครับ มันจะ ดีกว่า มันจะเอาไปใส่กล้องกับพวกกล้องวงจรปิด มันเก็บไฟล์ได้ดีกว่าอยู่แล้วครับ แล้วก็เร็วกว่าแน่นอน ประมาณนี้ ลอง test แล้วก็ยังไม่มีปัญหาที่ค้างนะ โอเค ประมาณนี้ครับ ถอดอย่างแรกคือถอดเมมตัวนี้ออกมาก่อน แล้วติดอยู่อย่างนี้ครับมันติดอยู่ข้างใน ติดใช่ไหมครับ แล้วก็ถอดแกะใช้ความร้อนจี้ตรงนี้นิดนึง จี้ให้มันออกมา จี้ให้เราสามารถกดขึ้นไปได้เพื่อให้ดันเมมออกมาอย่างเงี้ย ระบบมันคือให้เราดันขึ้น ดันเมมขึ้นใช่ไหมครับแล้วมันจะเด้งออกมาตึ้งแล้วก็ถอดออกมา ประมาณนี้ อ่ะแล้วก็ไปขั้นตอน ย้ายข้อมูลในนี้ครับ ข้อมูลในนี้ก็ พวก setting เราพวก sampling ของเราที่เราอยู่ในเมมนี้ก็มาใส่การ์ดตัวนี้ครับ จะได้ไม่ต้องลงใหม่เนาะ ผมลองดูแล้วก็มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ลองดูครับ ต่อไปนะครับเป็นการ เอาเมมจากตัวนี้ครับ ไปใส่ตัวใหม่เนาะ ก็ใช้พวก card reader ธรรมดาครับที่มีใส่ micro SD card ได้นะ ก็ใส่ไปครับ ก็เสียบเข้ากับคอมเลยได้เลย ผมใส่ถูกอันไหมเนี่ย โอเค ใส่ไปใช่ไหมแล้วเราก็ไปเสียบเข้ากับ เครื่องของเราได้เลย ชึบ อ่ะครับ วิธีการทำโปรแกรมนะครับ แล้วก็ ใช้เป็นโปรแกรมนี้ครับ Win 32 Drive Imager ครับผมสมมตินะจอสว่างเกิน โอเค เป็นโปรแกรมนี้ครับ ที่จะดึงข้อมูลของการ์ดลงมา แล้วเพื่อเอาไปใส่การ์ดใหม่ เอ้ย ผมพูดเข้าใจปะวะ <laughs> วิธีการทำครับก็คืออย่างแรกกดไปที่โฟลเดอร์นี้ครับ แล้วก็ไว้สักไดหนึ่งก็ได้ ผมเอาเป็นไดซีนั่น ก็ตั้งชื่อ อ่ะ PD ครับ PD 708เอ้ยอันนี้ PG PD 708 08อ่ะ ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ไปกด Open ประมาณนี้ปะโปรแกรมก็จะขึ้นไฟล์ image ไฟล์ไปตรงนี้ drive C PD 708เราเลือก device ครับ เป็นตัวการ์ดของเรา เราเสียบตัวอ่านเมมไปแล้วก็จะขึ้นตัวนี้ เป็น drive G ของผมเป็น drive G แล้วเรากด read ได้เลยครับ แล้วก็รออ๋ออันนี้เครื่องผมเต็ม <laughs> เอาไปเอาเมมที่อันไหนดีอันไหนว่างๆ ของผมได้เยอะนิดนึง อ่ะ ได้ F ของผมไว้ได้ F แล้วนะครับ อ่ะ PD 708แล้วเรากด Open กด read ประมาณนี้ แล้วเราก็รอตามเวลานี้ครับ ครึ่งชั่วโมง <laughs> มันก็จะนานหน่อยเพราะว่าเป็นโปรแกรมเก่าแล้ว มันไม่ได้ทำให้มันไวขึ้นครับ ครึ่งชั่วโมงก็รอไป ครึ่งชั่วโมงจึ๊บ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 รอครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เสร็จละอ่ะครับ พอลงเสร็จมันก็จะหน้าต่างประมาณนี้ ให้เราเอาเมมตัวใหม่ครับ มาเสียบได้เลย เอาเข้าไปเสียบได้เลยครับ เอาเข้าไปเสียบในเครื่องอ่านได้เลย ทีนี้มันก็จะขึ้นอย่างนี้แหละครับ เป็นไดร์เดิม ทุกอย่างแบบเดิม ไฟล์แบบเดิม แต่เอาตัวเมมใหม่มาใส่นะ ครับที่หลังจากที่เราใส่ทำเมมไม่เรียบร้อยแล้วครับ read ไว้เรียบร้อย แล้วก็มาเปิดเครื่องตรงนี้ ระวังด้วยนะครับ สายแพรอ่ะแล้วเราก็เอามาเสียบข้างบน ตรงนี้เสียบไปตรงนี้เลย เราเอามือเอาคีบนี้ ก็สวมเข้าไปครับ สวมเข้าไปทำสักครู่ จริงๆมันต้องวางไปอีกแนวหนึ่งแต่ว่าผมแกะมาอย่างนี้แหละ <laughs> อ่ะใส่เรียบร้อยก็กดเข้าไปครับ ดันเข้าไปจึ๊บมันจะมีเสียงกรึบอ่ะ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อย เมมใหม่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดได้เลย ปิดกลับได้เลยครับหรือถ้าใคร safe safe หน่อยก็ลอง test เสียบไฟดูก่อนก็ได้ครับ เสียบ DC ดูก่อน ว่าติดไหม แต่ผมว่ามันก็ติดอะเพราะเราไม่ได้ยุ่งกับตรงระบบไฟเราเรียบร้อยละของเรา ก็ประกอบน็อตได้เลย ประกอบน็อตได้เลยครับ ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อย เหมือนเครื่องใหม่ เพราะว่าไม่มีกระตุกละ <laughs> เป็นเครื่องใหม่เลยตอนนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวลอง test ให้ดูนะครับ เป็นเครื่องใหม่เดี๋ยวผมลอง test แล้วผมก็ใส่น็อตก่อน ประกอบน็อตทุกตัว อ่ะสำหรับใครที่ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะทำกลัวทำพัง <laughs> ส่งมาให้ผมทำได้นะ ผมก็ขอค่าแรงนิดหน่อยครับ นิดเดียวเดี๋ยวผมก็ จะทำให้ทุกอย่างเลยครบเลย ประกอบให้ครบทุกอย่างเลยครับ ถ้าในกรุงเทพก็ภายในวันเดียวครับ ประมาณ 3 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ก็เรียก Grab มาส่งได้ เรียก Messenger มาส่งได้ Lalamove พวกนี้ ถ้าต่างจังหวัดก็ต้องเดี๋ยวลองคุยกันดูครับ ถ้าต่างจังหวัดนะ แต่ถ้าทุกคนน่าจะทำเป็นนะ ถ้าทุกคนมีคอมก็ไม่น่ายาก ก็ทำแป๊บเดียวเสร็จ สำหรับผมก็ประมาณชั่วโมงนึงก็เสร็จละ แต่มันจะนานตรงที่เรามา ลงการ์ด ลง read แล้ว write การ์ดใหม่ ประมาณนั้นมันจะนานประมาณนี้ นานอยู่ ประมาณ รอบตอนที่มันอ่านการ์ดก็ครึ่งชั่วโมง ตอนที่เอาการ์ดเข้าไปใส่ก็อีกครึ่งชั่วโมง ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งพอดี ชั่วโมงหนึ่งพอดี เดี๋ยวประกอบน็อตก่อน เหมือนเครื่องใหม่ ตอนนี้ผมไม่ได้ test นะ เพราะว่าผมถ่ายตอนดึกละ มันตีไม่ได้ละ <laughs> เดี๋ยวข้างห้องเขาด่า ประมาณนี้ครับผมก็ เรียบร้อย ไม่รอครับไม่มีปัญหาแน่นอนครับ หลังจากนี้ ตีได้ชิวๆเลย ไม่ต้องกลัวลั่นละ ไม่ต้องกลัวแบบว้าย PD708เรามาเล่นร้านนี้ลั่นแน่ๆไม่มี เป็นเครื่องใหม่ <laughs> เป็นตัวใหม่ละ <laughs> โอเคครับ ผมก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครสนใจอยากให้ผมเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับ ขอค่าแรงนิดหน่อย200-300 300-400ก็พอ ค่าของก็ ประมาณ250 บาทครับ เมมตัวนี้นะ มันเป็น ตัว SanDisk Endurance ที่ผมลอง test มามันก็ไม่มีปัญหา ใช้งานได้แน่นอนครับมันเป็นตัวที่อ่านการ์ดได้นานครับ แล้วก็ไว ใช่ ประมาณนี้ เรียบร้อยครับผมขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะ เพราะว่าได้คนอื่นเขาได้เห็นด้วย คนที่เขาไม่รู้ว่า มีวิธีการแก้ปัญหาแล้วจะได้เห็น โอเคครับ ขอบคุณครับ